คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่สี่ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับวันที่สามสิบนะครับผมกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรจากทางช่องนะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่เจ็ดแล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้านะครับมานะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ หนึ่งก็จะเข้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดก็จะเข้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางในงวดประจำวันที่สามสิบนะครับสำหรับเก้าไม่มานะครับมาเฉพาะหนึ่งกับเจ็ดนะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับก็ส่ง เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านถึงเก้างวดเลยนะครับสำหรับเดือนกันยายนนะครับ ครับผมแอดมินก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับสำหรับเดือนตุลานะครับนี่นะครับ เป็นสูตรของมังกรทองนะครับอ่าสูตรของมังกรทองนะครับ อ่า สูตรนี้นะครับผม อ่าสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่นะครับผมอายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับกับตัวเลขแนวทางสูตรแม่นๆนะครับผมอ่าถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับแนวทางไทยนะครับแอดมินให้ไปอยู่นะครับเมื่อวันที่หนึ่งนะครับเข้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับนี่คือใช้ได้ทั้งใช้ได้ทั้งไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับเข้านะครับผมนี่นะครับผม เข้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผมเข้าเลขบนนะครับแปดสามก็มาอยู่นะครับนี่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางก็ปังมากเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับผมงวดที่แล้วก็เข้านะครับผมเนาะอ่าเข้าศูนย์เจ็ดนะครับเป็นวันพฤหัสนะครับศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับมาด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับสูตรนี้นะครับแอดมินก็จะเจาะนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องท่านไหนที่แม่นนะครับ ก็สามารถนะครับแคปไว้จดไว้ไปเจาะได้เลยนะครับสำหรับตัวเลขสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับอ่า นี่นะครับผม อ่างวดที่แล้วก็เข้านะครับสูตรเจาะสามตัวนะครับเม็ดเดียวก็ให้เข้านะครับเม็ดเดียวแอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับก็เข้าอยู่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับสำหรับวันจันทร์นะครับแอดมินจะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็ขอแสดงความดีเนาะเราก็จะมาเริ่มเดือนใหม่ด้วยกันนะครับก็คือเดือนตุลาคมนะครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับว่าสูตรของแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยจะเข้า เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับคือเดือนตุลานะครับวันที่สี่ จะเข้าต่องวดไหมนะครับมาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับงวดนี้ก็ให้ไปเลยนะครับผมสิบคะแนนเต็มนะครับผม เก้างวดซ้อนอ่านะครับผม โอเคนะครับสำหรับพี่น้องอยากได้สูตรไหนอยากได้สูตรวิ่งอยากได้สูตรเจาะสามตัวอยากได้จากสูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับก็คอมเมนต์มานะครับผมเนาะแอดมินก็จะค้นหาสูตรเด็ดๆนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ ครับผมสำหรับสี่ตุลานะครับสองห้าหกสี่แอดมินก็ได้สูตรมาแล้วนะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับ เด่นๆนะครับแอดมินก็จะใช้สูตรมังกรทองแล้วก็เลขสูตรจากทางช่องนะครับอย่างละครึ่งนะครับผสมกันนะครับก็จะมีเลขสี่เลขเก้าเลขห้าเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขหนึ่งนะครับสำหรับเลขสูตรจากทางช่องนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับตัวเจาะนะครับอ่า เลขหกตัวนะครับแอดมินก็จะดึงมาสามคู่จะเจาะแค่สามคู่นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับอ่า เจาะแค่สามคู่นะครับเด่นๆก็จะมีเจ็ดนะครับ เจ็ดก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สอง เจ็ด ห้านะครับผมสำหรับเจ็ดเนาะก็จะมีเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดตัวเด่นนะครับผมอ่า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับผมแล้วก็เจ็ด หก หก เจ็ดก็ลองไว้เพื่อความชัวร์สำหรับเจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับลองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับก็เจาะออกมาแค่สี่คู่นะครับผมเจาะมาแค่สี่คู่ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ สำหรับเด่นๆก็คือหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่ง หกนะครับ สำหรับสามนะครับโอ้สำหรับหนึ่งก็จะเจาะลงมานะครับก็จะเจาะสี่คู่เหมือนกันนะครับอ่าก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับเด่นๆนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ อ่า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะครับผมตามนี้นะแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับหนึ่ง สาม กับหนึ่ง เก้าก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดเจาะสองตัวนะครับในสำหรับเด่นหนึ่งนะครับ ก็มาไปกันต่อนะครับสำหรับตัวที่สองที่สามนะครับก็จะมีอยู่ที่สี่นะครับเจาะอยู่ที่สี่ ก็จะมีสาม สี่ เก้า สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่นะครับผมก็จะมีเจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับผมสำหรับตัวเด่นนะครับเจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับผมแล้วก็ สาม สี่ สี่ สามอ่าสำหรับเก้า สี่ แล้วก็สอง สี่ ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่ได้ดึงลงมาเจาะนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับแอดมินก็เจาะให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้าอยู่นะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขสูตรก็จับคู่จับวินได้นะครับผมคัดมาพิเศษเลยนะครับ ก็มาไปกันต่อนะครับสำหรับชุดสามตัวตรงนะครับก็จะมีอยู่ที่ อ่าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดสามสี่นะครับผมตามนี้เนาะหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามสี่นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับตัวเด่นนะครับก็จะเป็น เก้าหนึ่งเจ็ดอันนี้ก็ลองไว้ก็ดีนะครับผู้ความชัวร์สองคู่เองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสามสี่ก็รองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับแนวทางนะครับชุดสามตัวตรงนะครับก็จะ แนวทางชุดสองตัวเบิ้ลนะครับผมสองตัวตัวตัวเบิ้ลนะก็จะมีเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สี่นะครับตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมเนาะแนวทางนะครับก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงนะครับว่าตัวเลขของแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยจะเข้าต่องวดไหมนะครับผมเนาะในงวดวันที่สี่ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางนะครับสูตรเจาะสามตัวนะครับหรือว่าอยากได้สูตรเจาะสองตัวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับกับตัวเลขแนวทางเฮงๆปังๆไปด้วยกันต่องวดนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ